คุมพระว่าปีนั้นแม่นข้าวหลามคุมพระว่าปีครับพี่น้อง
ไม่หยัง โอ้ยแซ่บคักคอยไปซื้อกินตลอดมาแต่ไกล
โอ้ ยพุ่นละเนาะเป็นของฝาก
โดยเฉพาะสมือนี่ข้าวหลามกลุ่มพม่าปีพี่น้องเอ้ยมีรสชาติไหมอย่าลืมไปอุดหนุนครับ
โอท็อป ครับ พุ่นแล้วเนาะเขาพัฒนาไปสู่ปีต้องครับพัฒนาไปเรื่อยๆฮะ
ข้าวหลามรสสมครับพี่น้อง โอ้ยก็กินเมื่อนั้นแซ่บอีหลีโอ้ยพัฒนารสชาติได้ดีบ้านนู้นกับ
เดี๋ยวห้วย
อย่าง
มันมี กะทิมีเผือกมีข้าวโพด
เออ เออ เออ
ไปซะนั่นตัวบักข้าวไปซะตัว
เออ เอากว่าได้กินรสสมไหมอีหลีได้น่ะบ่ได้เว้าเรียน
รถ บ่แม่นจะไปซื้อ แนวแถมมันติเนาะอันนั้นน่ะ
แม่หยัง
มันบูด
วาย พออยู่นี่กูกินข้าวหลามบูดนี่
จะไปหาว่าเข้าเจ้าไหลเข้าเจ้าสิขายบ่ออก
แมนจ้ะ
ว่าเล่นซื้อดอก
ตะวันกับบ่เด็ก
แซ่บเบิดของดีของขอนแก่นกับมีหลายพี่น้องเลือกซื้อเลือกหาทั้งโอท็อปมีหลายของตั้งจังหวัดกับมาขายหลาย
ครับแม่นแล้ว
เว่าพื้นแล้วเนี่ย
เอียง
เขาก็มีเพลงเขาเนาะ
มี
เอียงก่องานไหมหัวใจซ้ำ
งานไหมหัวใจซ้ำ
จักน้อยเจ้ากับสีน้ำเสนอเพลงเจ้าอีก
เพลงข่อยก็มีคือกัน
ซื้อว่าเพลงยังก่อ
ออกพรรษาน้ำตาย้อยครับ
โอ้ยบัดใดเขาสิได้มีเพลงนำเขา
มีบ่อเพลงมีบ่อเพลงอ่ะ
เอาเพิ่นก็สิทยอย
ปีก้อนนั่นปีกายนั่นคอยแต่งเพลงอันกล้องหวยไล่กระดังไปแล้ว
เอา เพลงอีหยังก็ไอ้
ใส่ว่าสิไปจังหันนั่นร้องไปแล้วปีที่แล้วปีนี้บ่ร้องอีก
โอ้ บ่ร้องอีก
ไปหาเบิ่งเอา
โอ้มีการพัฒนา
ปีนี้ก็ยังแฟนคลับมาเรียกร้องข่อยอยู่ว่าเศร้าเขียนจดหมายมาเบาสู้ข่อยฟังร้องอีกเนี่ย
เดี๋ยว จะมาเป็นตะวันนอกเถอะ เขียนจดหมายวันนี้แหม
โอ้อ่อนส่งไลน์ส่ง
กับส่งไล่ส่งเฟซมาจากสันกับใครเนี่ย
ว่าร้องเพียงนั่นแน่อายว่า
ร้องมาอีหยังเพลงหยัง
ตามหาผู้สาวเจ้าน่ะแหม่ตามหาน้องทั่วขอนแก่นน่ะมันมา
โอ้ตามหาน้องทั่วขอนแก่น
โอ้ยมาสิบ่ร้องดอกคือก็เลยสิได้ร้องจักน้อยจักบาง
เอาอยากฟังอยู่ได้อยากฟังอยู่บ่ท่านได้ฟังจักเทีย โอ้เพิ่นควบคุมการแสดงเอง
บ่ได้ตัว คันบ่เว้าน้ำดีมันหลิดบ่เล่นให้ตัวซุ่ม
โอ้ ต้องออยไว้ ตามหาน้องทั่วขอนแก่น
พ่อมาได้บอกเด้อสิขึ้น นี่แหละก็เพียงกูบ่ดังนะโม
ตามหาน้องทั่วขอนแก่นนงน้อยรอบเสาครับ เอาละ รอให้
เพลงเศร้าเนี่ย
เพลงเศร้าติของคนสิบ่ได้ให้น้ำเสติ
ฟ้าวให้
โอ้ติ
มาอยู่ขอนแก่นเธอช่วยแฟนขายข้าวมันไก่
คือมวนเด้อ
ไปอยู่บ้านไผ่
โอ้
สามวัยขายข้าวขาหมู
โอ้
ไม่เจอกันนานเจอกันที่ตลาดบางลำพู
ใกล้ๆเนี่ย
คนดีไม่ขายข้าวขาหมู ชมตรูขายหมูหมึกกุ้ง
โอ้
ไปอยู่ซัมสูงเธอช่วยลุงขายมะขามกวน
โอ้ทางคนของดี
ไปอยู่กระนวล
เออ
เธอชวนเพื่อนขายหน่อไม้ อยู่เขาสวนกวาง นวลนางนั่งขายปิ้งไตไก่
โอ้
ไก่ย่างน้ำจ่าไก่ย่างน้ำ
อันว่ายำยาปะเจ
พอไม่ทันไร เธอก็ย้ายมาอยู่น้ำพอง
อ๋อย้ำเข้ามาอีก
มาอยู่น้ำพอง นวลน้องเลี้ยงงูจงอาง
โอ้โอ้บ้านโนนสะอาด
ไปอยู่บ้านฟางนวลนางนั่งขายข้าวโพด
ข้าวโพดจ้าข้าวโพด
ไปอยู่ชุมแพ นั่นแน่ไปขายซาลาเปา
โอ้ซาลาเปาของดี
ไปอยู่ผานกเขาอำเภอภูผามานนั่งขายข้าวหลาม
เอาคนกับมีด
โอ้แม่คนงามเจ้าไปขายข้าวหลามอยู่ผานกเขา บ่ทันพอข่าวเธอจำเอามาอยู่ภูเวียง
ย้ำเข้ามาใกล้ๆผู้เพียงนี้
มาอยู่ภูเวียงกับแฟนเธอนั่งขายข้าวเมา ขายอยู่ใกล้ๆไดโนเสาร์นั่งขายข้าวเมาตั้งแต่เช้าหอดค่ำ
ป้า
จากไดโนเสาร์เธอจำเอาไปอยู่บ้านแฮ
ป้า
ด
โอ้ ป้าโทมีคนมักเพลงนี้พร้อม
ไปอยู่บ้านแฮ ด เปิดปั๊มแก๊สและขายน้ำมันขอบคุณครับ
ว่าจะเป็นน้ำมันใส่หนาเพิ่นคักไรล่ะ
และหลังจากนั้น เธอไปอยู่แหวงน้อยขายเผือกขายมันขายกอยอยู่อำเภอแวงน้อย
โอ้
แล้วไปแหวงใหญ่
ไอ้แบงค์ไงอีก
ขายยากไหม อยู่แหวงใหญ่ก็บ่ได้โดด
อยู่ใส่บ่อโดดเนาะนั่งนี่เนาะ
เลยย้ายไปอยู่เมืองพล
อย่าไปยุ่งพ้น
หอยอ้นต้นถ้าขายหม่ำงู
โอ้
พอไม่ทันไร เธอก็ ปากันกับผัวสิ
โอ้ยมาหลายผัว
เลยต้องย้ายสัมมโนครัวเศร้าขายมัมงัวไปอยู่มันจา
ย้ายซ้ำอีก โอ้ยหลายจังหลายอำเภอไอ้ขอนแก่นก็ได้
ไปอยู่มันจา
จบไงพ่อน้อย
การดาไปเฮ็ดโรงงานหยิบเกิบตัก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 
เงียบเกือบ
พอได้โดนเติมเศร้าหยิบเกิบ
เงียบเกือบไปนะ
ไปเยอะพายุ ไปหาเก็บไม้
เออ
ขึ้นโคกไปหาตัดฟืน
ไออันนี้สงอันนี้สง
เผาถ่านขายเบิดมือเบิดคืน ดำปิดปีเธอทนบ่ได
ขอบคุณคร้ับ
หลังจากนั้น
จากไสอีก
เธอก็ย้ายไปอุบลรัฐ
บ่ท่านได้แล้วอีกไปอุบลรัตน์เนี่ย
ไปขายส้มป่าเป็นมัด
ส้มปลาเป็นมัด
อยู่อุบลรัฐขายส้มป่าตอง
เอาบ่ได้เตียว
เธอจะรู้ไหม ว่าพี่นั้นคิดถึงน้อง
โอ้ ยมันเหลือใจแท้
กินส้มป่าตอง
เออ
ของน้องแล้วอายขี้แตก
โอ้ย จังแม่นเพลงนี้หยังดอก <laughs> มันสีโลกจังไหน
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาลัยน้ำใจจากแฟนเพลงสุขุสุคน
ครับผม มันสีโลกจังไหนจังว่า
ที่เป็นแฟนคลับน้องน้อยนะครับ ขอบคุณครับ
สวดสวดให้ตามหาน้องทั่วขอนแก่นนะครับโอ้ยไปสู่อำเภออีหลีเนาะ ไปมากวันสุดท้ายนี่ละ จังไหนจังว่า กินส้มปลาตองแล้วไอ้ขี้แตกวันนี้แม่เนาะ
บักนี่กับเบิ้งจังหวะจากควบเนาะ เฮาโศกันอยู่เฮาเล่นกันอยู่กับมาเก็บเงินเก็บทอง
มันบ่ได้น้ำโมเสียเด้อ
บ่ได้หนังสือหาย่ามคู่แจกมันบ่เอาที่ได้บูหนังสือเนี่ย
บ่ได้